โอเคแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลงิ้ว ตำบลงิ้วอำเภออะไรเหรอ
อำเภอปักธงชัย
จังหวัดนครราชสีมาเนาะ
ไลฟ์สดอยู่อะ
สดดิ ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าบ้านของป้า ครั้งที่แล้วที่พี่จามอนมาก็คือตอนช่วงน้ำท่วม
นี่ยายก็อยู่คนเดียว
อือฮึ ดูบ้าน
ชาวบ้านอยากให้ทำบ้านให้ยายใหม่
ยายดิ สังกะสีทั้ง สังกะสีรอบบ้านนั่นบ้านน่าจะประมาณ3 คูณ ด้านข้างน่าจะประมาณ4 เมตรได้นะ ปูนก็แตกแล้วอ่ะ นี่ด้านข้างนี่มันเป็น แผ่นกระเบื้องอ่ะ แผ่นกระเบื้องแตกแล้วอ่ะ แล้วบ้านแกดูดิ อยู่ติดกับป่าเลยอ่ะ อ้าวเป็นไรไม่สบายเหรอ หรือว่านอน ดูภายในบ้านของป้าเลย
สวัสดีครับลุง ลุงหลานยายไปไหนอะ
ป้าไม่สบายเหรอ ยายไม่สบายเหรอคะ
ที่ดูแลยายอะ ที่ดูแลยายไปไหนอะ
ยายหิมอยู่ไหมยายเหลียว
เรียกให้หน่อยดิ
เออเรียกยายหิมดิ
กินข้าวยัง
เฮ้ย
มีพระเอกหนังมาหา
อ๋อ กระเบื้องแตกแล้วว่าด้านข้างอ่ะเนี่ย
มองอะไร
หืม เปล่าหนูเอาของมาให้ค่ะ เอาข้าวสารมาให้ เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่จามอนไปไหนแล้วเนี่ย
จ๋า
พี่จามอนไปไหนแล้ว ไปทำอะไรมา
โอ้ก็
ตามมาละ
พัก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
จำได้ไหมครับ
จำได้ค่ะที่เคยเอาพัดลมเอาเข่าเอา
พัดลมยังใช้ได้อยู่ไหม
ยังไม่ให้ใช่
อ๋อทำไมยังหนาวอยู่
จ้ะ ยังหนาวอยู่
แล้วบ้านจะให้ทำให้ไหม
ก็ จะ
ถ้ามีตังค์ก็ทำ
มันจะเปลืองงบประมาณของเจ้านายเนี่ย
หาปล้นแล้วนี่
มันโครงมันมีแล้วนะพี่
ฮะ
โครงอ่ะมีแล้ว
โครงมีแล้วแค่มาเปลี่ยนสังกะสีที่เปลี่ยนข้างฝาเฉยๆยายได้ยินบ่
ฝามันร้อน
ได้ยินไหม
ไอ้สังกะสีเวลาหน้าหนาวไม่เป็นไรเลย
เจ้านายมาได้ยินไหมเนี่ย จะหลงมั้ย
ไม่เป็นไรแต่หน้าร้อนโอ้โห
หน้าร้อนนี่เลย
ฟังเหมือนกับพูดมั้ยจะไม่ได้ยิน
มันร้อนมัน
หน้าร้อนมันก็ร้อนนะ
ได้ยินเป็นบางทีแว่วๆ
เปลี่ยนข้างฝาก็พอ
แกบอกว่ามาแอบดูอะไรแก
แกว่าเหรอ
แกจะชอบ
อ๋อไม่ได้แอบ
ปิด แกไม่ชอบเปิด
แล้วแกเข้าห้องน้ำคนเดียวได้ไหม
อยู่ไม่ได้เลยใส่จะเป็นเพื่อนต้องมาเปลี่ยนให้แก จ้ะขี่
อ๋อ
ทำไม่ได้หรอก
เยี่ยมไม่รู้เรื่องอ่ะ
แกก็จะนอนงี้ใช่ไหม
จ้ะนอนนี่เลยเอาที่นอนมาให้ก่อนพอขี่ก็ทาหมดเลย
คงต้องใช้แพมเพิร์สดีอย่างเงี้ย
ครับ
ผู้เพิก มุ่งมึง
แต่เขาคอยมาเช็ด
อ่า
เช็ดก้น
ก็มาช่วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับมาช่วยกัน
อ่า
แล้วตอนเย็นก็เอาเขามาให้แก
ทุกคนนั่นแหละ
ผัดกันเนาะ
น้ำเขา
ครับผัดกัน
จ้ะ
ที่นางน้อยบอกว่า
แกเขาขี่เขาเยี่ยมไม่ได้ดอกแกไม่รู้เรื่องแล้ว
ดีค่ะ
ผู้ช่วยอีกคนนึงเขาบอกว่าตอนเที่ยงเนี่ยมันจะไปนู่น
เดี๋ยวจะลงไป
ไปบ้าน
ทำเลยเนาะ
อืม
ไร่ บ้านคนชื่อเอ๊ะนั่นนะพี่นางบ้านพี่ใหญ่ใจน่ะ
แล้ว อย่างนี้แกทำกินเองอะไรก็ไม่ได้ดิ
ไม่ได้สักอย่างเดียวได้แต่นั่ง
แล้ว ญาติใส่ไป
จ้าเอามาส่งเอา ต้องเอามาส่งให้
ไม่
เอามาส่งให้
เดินไม่ได้
จ้า ขี่เยี่ยวแกก็ไม่รู้เรื่องเพราะขี่เสร็จแล้วแกก็ทาเพิด
แกต้องใส่แพมเพิร์สตลอด
แกหลง
ถ่ายได้ก็ถอดออกแล้วแกคนหาคนล่างกับคนนู้น
ต้องใส่
แกหลงหลงลืมลืมมันดีอย่างเงี้ยนะ
แกหลงมาก
หลงไปเลยแหละกระเจ้าเบิดวันเลยคำเบิดวัน
อืม
แต่เห็นดีว่าแกไม่ลงไปทางต่ำแกอยู่แต่บนบ้าน
อ่า อ่าดี
จ้ะกลางคืนฉันก็ล็อกประตู กลัวแกจะคานไป
มังกรคาน
<laughs>
ใครล็อกแก
มานี่
อยู่ติดน้ำด้วยดิ
ล็อกเองแก
ฉันมันล็อก
อ๋อ
ทางนอกยึดทางนอกเอาไว้
จอดก่อนเดี๋ยวอยู่นั่นแหละ
พี่รถมารถมาเหยียบรถหน่อย
พยศไม่จะไปได้แกเอาเข้า
นู่นเข้าไปในเหรอ
เขาจะเข้าบ้านไม่เป็นไรหรอก
บ้านนะคะ
อ๋อรถเข้าบ้าน
รถตะหมูไปรับเด็กน้อยมาโรงเรียน
อ๋อรถเข้าบ้าน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเดินหน้า
จ้ะ
เดี๋ยวผมจะเดินหน้าไปรับ
มุ้งพอกลางให้แกก็ดึงมืด
เดี๋ยวผมเดินหน้าไปรับ
อ๋อ
ฉันต้องมาฉีดยากันยุงให้
ขนมบ้านอบต อ๋อ
ใช่
ตอนเย็นทุกวัน
ลูกก็ทำงานให้กูไปหาที่
อืม
ตะเขาให้ตะลงน่ะเอาโทรศัพท์ไปมีจะมีของตะลงก็ของผู้ช่วยนางน้อย
หาบอลเอาหอยเอาไว้อะไรไว้ เอาไม้สวยลงมา หากันทั่ว
เพราะว่าเขาจะมีเบอร์โทรกันแค่สองคนก็อบตกับผู้ช่วย แต่ไม่ได้ขอเข้าไปหรอก
อืมค่ะ